อ่าครับ ต่อไปก็จะมาสาธิตขั้นตอนการใส่เมาส์ นะครับ ใส่รูปสีนะครับ ให้เมาส์ในโปรแกรม Camtasia นะครับ เวลาเรา ทำนำเสนอหรือการสอนต่างๆ อาจจะให้เมาส์มีสีเลื่อนตามนะครับ เวลาเราเลื่อนเมาส์คลิกนะครับ เลื่อนมีสีตำแหน่งตามตำแหน่งเมาส์นะครับ มีขั้นตอนการทำอย่างไร เดี๋ยวจะพาไป สาธิตขั้นตอนการทำเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็เปิดโปรแกรม Camtasia Studio ขึ้นมาก่อนนะครับ ทำหน้าตาก็จะประมาณนี้ แล้วก็ลากคลิปมาลงไว้ในนี้นะครับ เนี่ยตอนนี้ผมได้ลากไปแล้ว ครับ ต่อไปนะครับ มันจะอยู่หน้าตานี้เนาะอันดับแรกนะครับ ให้เรา เมาส์มาคลิกที่คำว่า more นะครับ ตรงนี้ more นะครับ จากนั้น คลิกที่คำว่า cursor effect นะครับ มันจะมีตัวอย่าง effect ให้เราเยอะนะครับ มีแบบเทา แรงเงาแบบเป็นเขาเรียกว่า spotlight นะครับ มันจะชัดเฉพาะตรงที่เรา ลากเมาส์ไปก็ได้ หรือจะแบบ อ่า magnify นะครับ เขาจะเป็นวงวงวงตรงที่ ที่เรา คลิกเมาส์หรือเลื่อนเมาส์ไปนะครับ หรือคำว่า highlight highlight จะเป็นจุดสีส้มเออสีเหลืองนะครับ เลื่อนไปตามเมาส์ของเรานะครับ หรือแบบ cursor smooth นะครับ ก็จะเป็นเมาส์ค่อยๆเลื่อนช้าๆนะครับ แบบ smooth smooth เนียนๆไป นะครับ ในนี้ก็จะมีแบบคลิกขวาด้วยนะครับเวลาคลิกขวาปั๊บมันจะเกิดความแตกต่าง ขึ้นมาใช่ไหมครับ หรือคลิกขวาปั๊บมันจะเกิด ปุ่มหรือมิติขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับผมจะ เลือกแบบที่เป็น basic basic ก่อนละกันนะครับ จากนั้นก็คลิกซ้ายค้างแล้วลากลากมาปล่อยเห็นไหมครับ จะสังเกตว่า จะเป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายบวก ปล่อยซึ่งมันก็จะเกิดเห็นไหมครับ Effect Add หมายความว่า เราได้ทำการเพิ่มเอฟเฟกเข้าไปละนะครับ ลองสังเกตดู
นะครับ จากนั้นเก็บข้อมูล
เห็นไหมครับ สีเหลืองขึ้นมาแล้วครับ
ที่
สีเหลืองจะขึ้นตามเมาส์เรานะครับ เห็นไหมครับ
นะครับที่อยู่
ทำให้ผู้ชมรับรู้ว่าเมาส์อ๋อเราเมาส์เราตรงนี้อยู่ตำแหน่งไหน หรือ cursor เราอยู่หน้าจออยู่ตำแหน่งไหน
อาจจะแจกแจงเป็น บ้านเลขที่หมู่
นะครับ เพียงเท่านี้ก็จะได้แล้วครับ ขั้นตอน